ลูกอีกคนนึงสูญเสียสามีสองคนเขาจะมา พูดเสียงสะท้อนอะไรให้พวกเราได้รับรู้นะคะ จากการสูญเสียสองท่านนี้ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
จะมาแดง
เอ่อ
เอาก็ได้
ป้าวูก็ รู้สึกเสียใจไม่แพ้กับครอบครัวของคุณวันชัยนะคะ แล้วก็รู้สึกเสียใจมากๆว่า ไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งที่สอง ก็ขอให้มีแค่ ครั้งที่สองพอแล้วนะคะ ไม่อยากให้ทุกๆคนมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเลย เป็นห่วงทุกๆคนนะคะป้าอูเป็นห่วงทุกคน แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่กับพี่น้องเราทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเสือแดงทุกคนค่ะ ดิฉัน เป็นแม่ของมันใช่หลักสงวนที่ที่จะมีไปแล้วค่ะ ดิฉันนี่ มาวันนี้ ชื่อว่าดีใจหลายหลายจ้ะ ที่พ่อแม่พี่น้องเสือแดงที่พ่อทีม ที่พ่อทีมของลูกๆของฉันจ้ะ
พูดเลยพูดเลยไม่ต้องร้องไห้นะพวกเราพวกเรามีความรู้สึกเดียวกัน เรามีความรู้สึกเดียวกันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ ตอนนี้ แม่พูดไม่ออกนะคะ เดี๋ยวอ่า แม่
ครับตื้นตอนนี้ก็ตั้นตื้นตันใจนะครับเพื่อนพี่น้องเรา
พูดอีกนิดนึงได้ไหม พวกเราก็สูญเสียเหมือนกับ ช่วยช่วยหลวงพ่อหน่อยช่วยหลวงพ่อ ค่ะค่ะนิมนต์เลยค่ะ
ครับ